สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็วันที่สิบเก้าครับวันนี้ผมมาที่อำเภอเวียงสาครับเพื่อนๆเราก็ต้นกาแฟมาปลูกนะครับ เนี่ยกาแฟที่เราเพาะไว้นะครับ ก็ เรา ต้นกาแฟที่เรามาปลูก เราไม่ต้องรดน้ำนะเพื่อนๆ เขาเขาเรียกว่า ไม่รดน้ำขอสักสองสามวันนะครับนี่ครับ แต่ถ้าฝนตกเขาว่าฝนตกใส่เขาก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ว่ากันแต่วันนี้ฝนไม่ตกไม่ต้องรดน้ำเพราะว่าถ้ารดน้ำเนี่ยเขาจะ เขาจะอะไรไงดีอะ เขาจะนิสัยไม่ดีครับเพื่อนๆเราต้องทำให้เขาแบบว่า อดน้ำบ้างครับ พอตามธรรมชาติในฝนก็ไม่ตกทุกวันนะครับถ้าลดเรารดน้ำก็เหมือนกันที่บ้านแล้วก็ รดสักวันหนึ่งแล้วก็ สองวันรดครั้งก็ได้ไม่ต้องทั้งวันนะครับต้องต้องฝึกนิสัยเขาครับ ให้เขาคุ้นเคยกับธรรมชาตินะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะ ยุงเยอะครับเดี๋ยวเราก็จะจุดไฟก่อนนะครับ เราจุดไฟไล่ยุงเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราคงจะ ประกอบเครื่องตัดหญ้าเพื่อจะ เอาไปตัดใน ในโซนนี้ครับเพื่อนๆ ในโซนที่ทึบๆแบบนี้นะครับ โซนที่ทึบๆแบบนี้เราก็จะเอา ต้นกาแฟพันธุ์อาราบิก้าลงนะครับ เพราะว่าที่ผมปลูกนี่ระบบน้ำดีมากครับ เพราะเป็นน้ำประปาของหมู่บ้านครับ พอปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะไปต่อน้ำประปานู่นนะครับ น้ำประปาเขาต่อไว้เรียบร้อยแล้วครับ แต่เรายังไม่ได้ต่อท่อมาตรงกลางสวนนะครับ ก็ ผมยังคงจะใช้ท่อประปาสายสีดำนะครับ ถ้าสายสีเขียวๆมันแพงนะเพื่อนๆ สายสีดำก็สักร้อยเมตรนะครับมาใส่ตรงนี้แล้วก็ หาวิธีต่อก๊อกแล้วเอาสายยางช่วยเอาครับ ต้องเอาวางบนดินนะเพื่อนๆ ฝังดินมันจะ ฝังดินมันก็ไงครับ เกรงว่า เวลามีใครเอาเสียมเอาจอบมาขุดแล้วก็มันจะรั่วครับ รั่วแล้วก็ มันจะซ่อมแซมยากนะครับ เอาไว้บนดินดีกว่าครับ เวลามันรั่วนี่เราสามารถซ่อมแซมง่ายนะ แถวๆนี้โซนนี้นะครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็คงจะ ลำลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการปลูกต้น กาแฟกันครับ วันนี้ก็เอามานี่นะครับ นี่ในรถกระบะนี่ประมาณร้อยร้อย ร้อยสิบต้นนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะปลูกทันหรือเปล่าครับ วันนี้ <laughs> เราก็มา เราไปเสียเวลาตัดหญ้านู่นนะครับ บ้าน บ้านแม่ยายนะครับ <laughs> ก็ไม่ตัดก็ไม่ได้ครับ ยุงเยอะมากครับแถวๆนี้ครับ ช่วงฤดูฝนยุงเยอะก็ต้องตัดนะครับ เสียเวลาไปครึ่งวัน แล้วก็มานี่ครึ่งวัน คลิปนี้เดี๋ยวก็คงจะลำลาเพื่อนๆที่รักทุกท่านไปก่อนครับ